อ้าวนี่ทุกคน ถือ โอ้บ่แม่นเด้นะทุกคน บ่แม่นเลย อ้าวมาแล้วทุกคน ตอนนี้ก็มาพาเบิ่งนกสบายดีตอนเช้า มื้อนี้ก็ มาเกาะนกนัดไว้แต่เช้าเนาะแต่ว่านกบ่ทันมาดอก เพราะ 3-4 มื้อนี้มันมาตลอดเราเลยมาเกาะปะไว้เนาะ เกาะไว้เทิงนี่ทุกคน เกาะไว้เพราะว่าลัดมัน เพราะว่า 3-4 มื้อนี่เห็นมาตลอด ผ่อนมานมาแล้วทางนี้เนาะทุกคน มันมีห้องน้ำทางเป็นป่ามักมาทางนี้ มาแล้วขึ้นมาหาเฮือนขึ้นมาทางหลังบ้านเนาะ เนี่ย ป่าแถวมันมักมา พอละ วันนี้เราก็เกาะแล้วเราก็จะขึ้นไปอยู่ ไปเฮือนพุ่นเลยเนาะ ถ้าเบิ่งสวยๆพุ่นแหละถ้ามันมา มันสิมาบ่เนาะมื้อนี้ เพราะว่า 3-4 มื้อเห็นมาตลอด ไปทุกคน ขึ้นเฮือนก็เนาะ สวยๆพุ่นแหละ ขึ้นน้อยพุ่นแหละ ถ้าเบิ่งมันมา ทางเปื้อนขนาด คนตอนนี้มันขึ้นมาเทิงเพียนก เฮายังบ่ทันได้ลงเบิ่งเนาะตุ่มเฮาต่อนะ โอ้บัง แดดอยู่เนาะ สี่ตัวบินมานี่เด้ๆบินมาอีกแล้วทุกคนบินมาอีกแล้วโอ้หลายอยู่ฝูงเนี่ยฝูงใหญ่อยู่โอ้มันบ่ลงไปหานกเฮาซ้ำเด้ เด้ โอ้ทุกคน นกเฮาเกาะไว้อยู่ลุ่มพู้นน่ะเฮาเกาะไว้แต่เช้าเด้มาอีกแล้วโอ้ฝูงใหญ่ขนาดเลย ฝูงใหญ่ขนาดเลยทุกคน เด้ยังอีกพุ่นยังงอยอยู่พุ่น มันมาหานกอยู่คอก นกเขาต่ออยู่ลุ่มพุ่นแหละ บางเทื่อก็มันลงไปหาแล้วบ่หรือว่าแนวใดจะน้อยจึงลงไปเบิ่งเนาะ ห้องเริ่มทั่วเลย คนนี่ยังตัวหนึ่งงอยอยู่ตัวหนึ่งมาทางหลังนี่แหละ งอยอยู่เทิงปลาย เด้ๆๆทุกคน เห็นบ่ดองๆอยู่เทิงนั่นแหละมาแล้วมาแล้ว มือแดดๆเลยมา งอยอยู่เทิงนี่มาหลายตัวอยู่มัน แล้วจึงลงไปเบิ่งต่อไว้อยู่ลุ่ม บางเทื่อมันไปหาแล้วมันถึกแล้วเนาะก็มีแต่ว่ามันบ่ไปหาบ่เห็นมันขึ้นมาแต่ลุ่มพุ่นแหละ นี่ยังงอยอยู่เทิงนี่ห้องปิดปิ้วปิดปิ้วปลายไม้นี่ ว่าแล้วเอาว่าแล้วมันมาตลอดช่วงมันแดดนี่ ดองขึ้นดองขึ้นเลย ตัวนั้นบูบินมาเลยเนาะตัวนั้นพวกงอยพวก ยังงอยอยู่เทิง จับพึ่งหันจะบินไปทางไหน กับอีกตัวหนึงยังจับอยู่พุ่นเนาะ นกต่อเขาก็ นกต่อเขาเกาะไว้ลุ่มนกอยู่คอกเขาก็ ฝึกอยู่ได้นี่ฝึกคือ ยังงอยอยู่เทิงนี่ทุกคน เทิงป่ายพุ่นแหละ อยู่เทิงป่ายพุ่น ยังเหลือสองตัวเนาะตอนนี้ งอยอยู่เทิงพุ่นแหละปิดปิวปิดปิวอยู่ นกอยู่คอกอะ จะน้อยสิพาทุกคนลงไปยามเบิ่ง ตุ้มต่อเขาเกาะไว้แต่เช้าพุ่นเนาะทุกคน เพราะว่านกมันมาหลายนั่น หลังจากมันขึ้นไปเฮือนเนาะหลายเนาะนกเนาะ ตอนนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็ เริ่มสวยแล้วลงมาเบิ่ง เนาะมันสิหมานบ่เพราะว่ามาฝูงนึงเนาะ ฝูงบักใหญ่ ประมาณ10ปลายโตเนี่ยมันบินขึ้นไปเทิงเฮือน เราก็ลงมาเบิ่ง แค่มันเป็นอะไรเราก็สิย้ายไปเทิงนั้นอีกหน่อยหนึงเนาะ หลุมนี้มันเริ่มฮ้อนแล้ว สิมาอยู่บ่ทุกคน มันมาแบบนกมันกับพาวเนาะ ขึ้นไปเฮือนมันก็ห้องอยู่ ไปหานกอยู่คอกอยู่เฮือน แล้วมันก็บินหนีเลย ไปทุกคนอยู่พุ่นละกกไม้ทุกพุ่นละ อ่ะทุกคน เห็นทึกเลย จะแม่นบ่ ทึกแล้วแต่จักนกหยังไปเบิ่งนำกันทุกคน ทางกับเปื้อนเนาะน้ำซึมอยู่ เอาทึกแล้วทึกแล้วทุกคน เบิ่ง แม่นนกอะไร พูดแล้วทุกคนอยู่เทิงพูดแล้ว ไป เอาไม้ เอาไม้อันนั้นลงมาก็ดูทุกคน จึงมาเบิ่งเนาะมาลุ้นนำกันเนาะว่านกหยังเนาะนี่ โอ้ยอยู่เทิงพูน นกหอยอยู่เทิงพูนละเอาลงมาก่อนเนาะทุกคน อ้าวนี่ทุกคน เบิ่งนำกันมันแม่นนกหยังมันแม่นนกหยัง อันนี้ แม่นกหยังเนาะ ลงมาเลย โอ้เกาะไว้แต่เช้าๆ โอ้ คิดว่านกกรงหัวจุกทื่อ โอ้บ่แม่นเด้นะทุกคน บ่แม่นเลย ผิดคิวแล้วผิดคิวแล้วเนี่ยนี่ โอ้ นกอันนี้มันมักลงกินนกต่อนะนี่ ปากมันก็แหลม โอ้ผิดคิวเมื่อนี่ โอ้โดนมายามเนาะสมพอแล้ว นกหอนมามันจึงหนีไวเนาะมาปกหลาย10 ปลายโต ได้นกอันนี้ครับ นกอันนี้มันกินซีนเด้อทุกคน สงสัยมันสิลงจกนกเขาเนี่ยนะนี่เบิ่งปากมัน ปากมันก็ขอได้นี่ ทางแหลมไปปากแหลวเลยนะ อ๋อ ไป เอาเมื่อก็เนาะทุกคนเมื่อปลดอยู่ทึงเฮือนพุ่นเลยเนาะ ว่ายังสิจับตุ่มจับไม้เมื่อเองเนาะ ไปเจอกันอยู่ทึงเฮือนทุกคนเอานกไปเกาะอยู่ทึงเฮือนไว้เลย ตอนนี้ก็ได้มาฮอดเฮือนเลยเนาะโอ้ ต่อนกพิษคิว สมพอแล้วมันจึงอะนะนก กรงหัวจุกจึงหนีหมดเนาะ นกอันนี้ถือก่อนเฮาก็บ่ได้ลงเบิ่งนะ ต่อแต่7 โมงจน11 โมงเฮาจึงลงไปเบิ่ง แท้สิถึกนกอันนี้ นกกรงหัวจุกมันก็วนไปวนมาอยู่เนาะแต่ว่าถึกนกอันนี้ มันสิลงกะสิลงกินนกต่อเฮาเลยนี่ทุกคน แต่นกต่อเฮาก็บ่ตื่นเนาะ มันก็บ่ปานเลย นี่แหละ คน ก็อันนั้นอยู่เนาะนี่ กัดเจ็บเอ้ยนกอันนี้ทุกคน ปากมันคอคือปากแหลวเลย กะสิลงกินนกเฮาแหละ แต่มันถือก่อนเนาะ ปลดออกก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้เราเอามาเกาะค้างเฮือนไว้เนาะ เพื่อว่านกมันสิกลับมาตอนแรง ก็เดี๋ยวทึกกรงหัวจุกทุกคนเอ้ยไปทึกนกอันนั้นซ้ำ มันสิลงมากินนกต่อเขาเนาะ ไป เดี๋ยวจึงมาลุ้นนำกันเนาะทุกคนถ้าเบิ่ง นกมันสิวนกลับมาบ่ ถ้าเบิ่งตอนแรงพุ่นแหละ เกาะไว้แคมเฮือนแล้วบัดนี้ นกมันมักมาเนาะตอนแรงอะ ครับ มาเนาะทุกคน ตอนนี้ก็มาพาเบิ่งนกเนาะ นกใหม่ได้เมื่อวานนี่ตัวหนึ่ง นี่ เป็นลูกใบสาม สามสี่สี่ตัวเนาะ นี่ตัวได้ใหม่เมื่อวานนี่ กำลังถ่ายคนหมดเลย ตัวได้ใหม่เมื่อวานนี่ยังแห่อยู่นี่ยังตื่นแห่งอยู่เนาะ แรงๆครับจึงพาทุกคนไปยามเนาะ เพราะว่าเขายังดักปะไว้อยู่เพื่อมันกลับมาเนาะ ตอนนี้พามาเบิ่งนกก่อนนกในคอก นี่แหละ พ่อหัวแตกหมดเลย ตามที่กงทุกคน นกเขาได้ไหมนะเมื่อวานนี้เนาะ ได้ไหมตัวหนึ่ง พังเสียงตึงตังตึงตังเลย